สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาดูเชื้อเห็ดกันครับ ดูเส้นใยเห็ดกัน ว่าเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราหยอดเชื้อไปแล้วครับ นี่ครับ เชื้อเขาจะเดินดีมากครับ เพราะว่า อบก้อนสุกนะครับ เราอบก้อนนึ่งก้อนให้สุกนะครับ เชื้อก็จะเดินดี เวลาเห็ดออกดอกก็จะออกดีด้วยครับ นี่ครับ สีขาวๆนี้คือเส้นใยเห็ดนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็น เชื้อเห็ดเม็ดข้าวฟ่างนะครับ อันนี้ ก็สั่งซื้อมาครับ เห็ดนางรมเทานะครับ เชื้อเห็ดนะครับ ต้องรอให้เดินขาวเต็มขวดก่อนนะครับ ถึงจะนำไปหยอดลงก้อนเห็ดได้ มีทั้งหมด 20 ขวดนะครับ สั่งซื้อมา 20 ขวด นี่ครับ เชื้อเห็ด สวยๆครับ อันนี้ก็ ให้ดูดอกเห็ดครับ เวลาเชื้อเดินเต็มก้อนแล้วก็ ให้เราดึงกระดาษออกนะครับ กระดาษที่ปิดอยู่หน้าก้อนเห็ด เห็ดก็จะออกดอกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็ดนางรมเทานะครับ อากาศร้อนเราก็ต้องรดน้ำด้วยนะครับ ดอกเห็ดจะได้ ไม่ขาดน้ำนะครับ ดอกเห็ดก็จะไม่เหี่ยวนะครับ นี้ก็ อีกก้อนหนึ่งครับ ที่ออกดอก นะครับ ดอกก็จะโตขึ้นมาอีกนิดนึงครับ บางก้อนอาจจะดอกใหญ่ดอกเล็กนะครับ อย่าไปตกใจนะเพื่อนๆเพราะว่า เห็ด ถ้าก้อนไหน เห็ดออกมาดอกเยอะนะครับ ดอกออกมาเยอะก็จะ ดอกเล็กครับ เป็นดอกฝอยๆดอกเล็กๆเยอะครับ ก้อนไหนที่ออกมาแบบ ดอกน้อย 4-5 ดอกนี้ก็จะดอกใหญ่หน่อยครับ ก็เหมือนก้อนนี้นะครับ ดอกใหญ่ โอเคครับผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากจะลองทำดูก็ไปดูคลิปที่ผมสอนทำได้ครับ ส่วนเชื้อเห็ดก็ สั่งซื้อได้ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ